สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .5 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 19 นะครับกันยายน วันนี้จะเป็นการเรียนชดเชยนะครับเราจะเจอกับวิชาคณิตศาสตร์ในช่วงเช้า สำหรับวันนี้นะครับครูให้นักเรียนทำงานของประจำวันที่ 15 นะครับกันยายนตามปฏิทินที่ครูให้ไปนะครับว่าจะเรียนเรื่องอะไรนะครับ นักเรียนเปิดไปหน้า 85 นะครับมี 85 87 แล้วก็ 93 นะครับ เนื้อหาแล้วก็กิจกรรมของวันนี้นะครับจะอยู่ในหน้านั้น กลับมาดูที่เนื้อหาในหนังสือนะครับ เรื่องแรกเลย ก็จะเป็นการหาผลคูณนะครับโดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วน นะครับ อันนี้จะเป็นความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนนะครับนำมาเป็น หาคำตอบโดยตามขั้นตอนนะครับอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวิธีในการทำให้เป็นทศนิยม นะครับ มาดูก่อน อันนี้จะเป็นเรื่องของการคูณทศนิยมนะครับโจทย์ให้มาในข้อ1นะครับตามตัวอย่าง2คูณกับ 1.095 เดี๋ยวจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับเนี่ยแต่ว่าหน้านี้นักเรียนต้องทำตามขั้นตอนนี้ก่อนนะครับต้องหาความสัมพันธ์ของเศษและส่วนให้ได้ก่อนนะครับ2คูณ 1.095 นะครับก็จะได้2คูณนะครับ นำจุดทศนิยมออกนะครับก็จะได้1095นะครับเราตัดทศนิยมออกไปเลยนะครับค่อยมากลับมาดูทีหลัง ส่วน นะครับในโจทย์เป็นทศนิยม3ตำแหน่งฉะนั้นนะครับตัวส่วนเราต้องให้ได้ 1,000 ถ้า3ตำแหน่งนะครับ0 3ตัวก็คือ 1,000 แต่ถ้าโจทย์เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนักเรียนก็0 2ตัวก็คือ100นั่นเองนะครับจำตรงนี้ด้วย ก็เอา2นำ2ไปคูณกับ1095นะครับส่วน1 1,000 คูณกันปุ๊บก็จะได้2,190นะครับส่วน 1,000 เหมือนเดิม พอคูณกันเสร็จนะครับส่วนเป็น 1,000 เรียบร้อยเราก็ เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เรียนทำไป ก็สามารถทำมาเป็นทศนิยมได้ <coughs> นะครับส่วน 1,000 ทศนิยม3ตำแหน่งนะครับก็จะได้ 2.190 นะครับ0ตัวหลังสุด นะครับในทศนิยมเนี่ย ซึ่งมันไม่มีค่า นะครับตัวหลังสุดเลยนะ หรือว่าจะเป็นอาจจะติดมา2ตัวก็ตัดทิ้งไปเลยถ้าไม่มีจำนวน นับอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะได้เหลือแค่เป็นคำตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง นะครับก็จะเหลือแค่ 2.19 นะครับ นี่เป็นคำตอบที่สมบูรณ์นะครับ นักเรียนก็ดังนั้นทำตามขั้นตอนถูกต้องนะครับ พยายามอย่าลัดวิธีขีดเส้นอะไรเรียบร้อยนะครับ ขีดเส้นนะครับในการแบ่งเศษส่วนพยายามใช้ไม้บรรทัดด้วย ตอบนะครับเป็นตัวเลขไทย นะครับโอเคที่เหลือ ลองทำดูนะครับไม่ยาก ต่อไปหน้า85นะครับหน้าต่อไปคือหน้า87อันนี้ก็ เป็นการหาผลคูณโดยวิธีลัดแล้ว นะครับอันนี้ง่ายๆเลย3คูณ 2.4 นักเรียนก็ไม่ต้องสนใจจุดทศนิยมก่อนนะครับนำ2กับ4มาคูณกับ3เลยได้72นะครับ ดังนั้น3คูณ 2.4 เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ 7.2 ทำไมถึงได้ 7.2 นะครับคูณกันแน่นอนได้ 72 นะครับ นักเรียนสังเกตโจทย์แค่นั้น ด้านหน้าเป็นจำนวนนับปกติส่วนด้านหลังเป็นจำนวนทศนิยม1ตำแหน่ง ฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็ต้องเป็นทศนิยม1ตำแหน่งเช่นกันนะครับก็เอาจุดไปเติมให้ได้เป็น คำตอบทศนิยม1ตำแหน่ง โอเคนะครับที่เหลือก็เหมือนกัน นะครับลองทำดู <coughs> สุดท้าย หน้า87โอเค87นะครับจะเป็นการคูณ วิธีลัดนะครับวิธีนี้ นักเรียนใช้ได้ตลอดเลยนะครับ มาดูการคูณทศนิยม ตัวตั้งเป็นทศนิยม1ตำแหน่งตัวหลังก็เป็นทศนิยม1ตำแหน่ง นะครับ วิธีการคูณนะครับไม่ต้องตกใจนะง่ายๆเลยก็เอา13คูณ8นะครับ0ข้างหน้าเนี่ยเราไม่ต้องเอามาคูณเสียเวลา ก็13คูณ8ได้104กลับไปสังเกตที่โจทย์ ตัวหน้าตัวตั้งนะครับเป็นทศนิยม1ตำแหน่งตัวหลังก็เป็นทศนิยม1ตำแหน่งเช่นกันฉะนั้นคำตอบที่ได้ หน้าหลังรวมกันต้องเป็นคำตอบทศนิยม2ตำแหน่ง นะครับ2ตำแหน่ง 0.8 คูณ 1.3 เท่ากับ ก็จะได้ 1.04 แค่นั้นเราจุดมาเติมให้เป็นคำตอบทศนิยม2ตำแหน่ง นะครับ ที่เหลือเหมือนกันนักเรียนก็นำ72คูณ 2.4 แบบนี้นะครับตามขั้นตอนดูตัวอย่างประกอบได้ ง่ายๆนะครับจะมีทั้งหมด เหลืออยู่5ข้อ นะครับสำหรับงานวันนี้ <coughs> ก็มีแค่นี้นะครับนักเรียนพยายามทำให้เสร็จภายในเวลาแล้วก็ส่งมานะครับ เนี่ยเดี๋ยววันไหนเอา ครูไปเก็บหนังสือกลับนะครับครูจะได้ ตรวจแล้วก็ลงคะแนนให้นักเรียน นะครับให้เรียบร้อย นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ